มนุษย์คิดว่าทำอะไรใหม่ตลอดเวลาแต่จริงแล้วอะสิ่งใหม่เนี่ยมันโดนดึงออกมาจากสิ่งเก่า หนูคิดไหมคะว่าตอนนี้สิ่งที่หนูมองอยู่ไม่ว่าจะเป็น mainstream designer ทุกคนเอง หนูคิดว่าเขาใช้ประวัติศาสตร์เขาใช้ history มาในการออกแบบไหมคะ
สวัสดีครับทุกคน โอ้ หัวยุ่งมาก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BabyBrazieR นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่ เราจะเริ่มเรียนออนไลน์สำหรับปี 1นะครับ ของเด็กแฟชั่นมศว นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจว่าทำไมสภาพหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่งตื่นแล้วก็เพิ่งนึกได้ว่าต้องมีถ่าย vlog ในวันแรกนะครับของเด็กแฟชั่น ก็เลยแบบ อย่างเงี้ยหน้าอย่างเงี้ยต้องขออภัยนะครับสำหรับช่วงตอนเช้าเดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำตอนเที่ยงแล้วกันเนาะผมจะมาถ่ายให้ดูกันนะครับว่าวันแรกสำหรับการเปิดเรียนของเด็กแฟชั่นจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับการเรียนออนไลน์ 100% ว่าจะเรียนได้ไหมนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เริ่มจากวิชาแรกที่ผมจะเรียนในวันนี้นะครับ ก็คือ SWU 139 นะครับ เป็น weight training นะครับ ผมเป็นออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายยามเช้านะครับ ส่วนวิชาตอนบ่ายนะครับ จะเป็นวิชาของแฟชั่นเลยนะครับผมก็ที่ผมไปอ่านมาก็จะเป็น ช่วงบ่ายจะมี 2 วิชา วิชาแรกจะเป็น แนวความคิดการออกแบบและกระบวนการสร้างสรรค์แฟชั่น แล้วก็วิชาสุดท้ายจะเป็นประวัติศาสตร์แฟชั่นนะครับผม ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นทฤษฎีนั่นแหละ ก็ไม่น่าจะมีปัญหามากสำหรับออนไลน์ แต่ถ้าเกิดแบบ ภาคปฏิบัติก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยที่ น่าจะต้อง มีปัญหานิดนึงนะฮะ ตอนแรกผมลงคลิป vlog ไปก็ จริงๆอะผมต้องย้ายห้องแล้วแหละ คือเมื่อวานผมก็ย้ายห้องแล้วแหละ แต่ย้ายเกือบเสร็จแล้ว ของก็ ไปเกือบหมดแล้วแหละ เหลืออีกนิดหน่อยแต่ ที่ห้องใหม่ยังไม่มี Wi-Fi <laughs> ก็เลยต้องมานั่งเรียนห้องเก่าก่อนสักระยะหนึ่งนะฮะ แบบไม่ค่อยมีของอะไร มีแค่ เครื่องครัวแล้วก็ห้องน้ำนะฮะเพื่อใช้แบบดำรงชีวิตทั่วไป ส่วนแบบพวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ยคือแบบไปหมดแล้ว ย้ายหมดแล้ว กับของเล็กน้อยๆ ใช่ ก็จะเริ่มเรียนแล้วฮะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ นี่ครับผมก็เตรียมเรียนแล้วฮะ
อะไรครับ
อาจารย์มาเร็ว อาจารย์มาเร็วทุกคน
แฟชั่นและการออกแบบค่ะ
อ๋อแฟชั่นและการออกแบบ นี่ก็คณะใหม่เหมือนกันใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
ทุกคนถ้าเกิด ห้องมันรกก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าอยู่ช่วงกำลังขนย้ายของนะครับ ผมตื่นมากินข้าวเช้าไม่ทันนะครับทุกคนเลยต้อง ชงแบบ นิวทริไลท์กินก่อนนะฮะเพื่อให้มันอยู่ท้อง ไปกล้องแล้วทุกคนเราจะได้เห็นหน้าเพื่อนกันแล้ว
ในวันนี้เนาะ
นี่นะครับน้องพิมชา
โอเค
น้องโมบาย
บางคนก็ยังหัวอยู่ที่หมอนอยู่เลยนะครับ
น้องเน น้องออแมตตี้ คิมบับ
ชุดนอนก็มีนะแต่ไม่เป็นไรนะครับครั้งนี้ถือว่า
พอแล้วเราไม่แกล้งเพื่อน เราเปิดเองบ้าง
ครั้งแรกเนาะเรายังไม่รู้ข้อควรปฏิบัติข้อตกลงต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวทุกคนถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะนับ3นะครับยิ้มหน่อยนะครับ
โอเค
พร้อมแล้ว1 2 3โอเค เยี่ยมมากครับ
ทุกคนจบแล้วขาดช่วงเช้าจบแล้วเร็วมากโอ้ ก็แค่ปฐมนิเทศแหละแล้วก็บอกรายละเอียด คือทุกคนคือวิชานี้จากที่ผมฟังอาจารย์มานะมันให้ feel แบบมัธยมมากๆเหมือนมัธยมมากๆเหมือนเรากลับไปเรียนพละตอนช่วงมัธยมมากๆเลยทุกคนคือแบบ มีทั้งคะแนนภาคปฏิบัติทฤษฎีการสอบจิตพิสัยนู่นนี่นั่นคือแบบเกณฑ์ในการให้คะแนนคือก็เหมือนกับมัธยมมากๆแล้วก็หลายๆอย่าง feel เหมือนมากเหมือนมัธยมสุดๆเลยฮะเหมือนเราเรียนพละใน คาบมหาลัยแต่เรียนออนไลน์ ก็จากที่ฟังก็คืออาจจะเป็นแบบพวกแบบส่งใบงานแล้วก็ เหมือนดูคลิปแล้วก็ส่งคลิปไปให้ส่งการบ้านอะไรเงี้ย จากที่ฟังมานะสำหรับวิชาแบบ weight training ของ ที่ผมเรียนตอนปี2นะฮะตอนนี้นะฮะแล้วก็ เห็นเขาบอกว่ามีคาบทั้งหมด16คาบแต่เข้าประมาณ6คาบเพราะว่าเวลาส่วนอื่นเนี่ยเขาจะให้แบบพวกเราไปจัดการแบบเคลียร์งานสำหรับวิชานี้เขาจะมีงานแบบมาให้แล้วว่าสัปดาห์นี้ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างแล้วก็ไปจัดการให้เรียบร้อยแบบอัดคลิปส่งทำใบงานส่งทำอะไรเงี้ยให้ตามที่เขาแบบต้องการนะครับผมก็ตามที่เขา ให้มานะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างในแต่ละสัปดาห์ก็ถือว่าดีนะเพราะว่าเราก็จะได้มีเวลาเพิ่มขึ้นในการ นอนไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น มันก็แล้วแต่คนแต่บางคนก็อาจจะเอาเวลาแบบไปทำงานวิชาอื่นได้บ้างนะครับเพราะว่าปี2ก็จะมีปฏิบัติก็ค่อนข้างจะเยอะนะสำหรับวิชาแฟชั่นก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวิชาแฟชั่นช่วงบ่ายเราจะเรียนอะไรบ้างนะครับ จะเรียนยังไงบ้างก็เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวนะครับเพื่อจะเตรียมเรียนคาบบ่ายด้วยนะฮะไป แต่ก่อนที่เราจะไปอาบน้ำกันเราก็ต้องกินข้าวก่อนเมื่อกี้ผมไปเอา ของกินมานะครับ นี่ครับไอ้เต้าปลาสีส้ม อยากกินมาก นั่นแหละ ยั่วๆ ก็ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ อร่อยโอเค แล้วเดี๋ยว ก็ไปอาบน้ำต่อ โอเคก็เดี๋ยวเรามาเลือกเสื้อผ้าดีกว่าว่าตอนบ่ายเราจะเรียน ลืมหยิบชุดมาจากห้องใหม่ โอเค โอ้โห อีกครึ่งชั่วโมงได้เวลาเรียนแล้วลืม นี่ก็คือ ตู้เสื้อผ้าของห้องใหม่ผมนะฮะก็ซื้อห้องนี้เพราะว่ามันมีห้องสำหรับ แต่งตัวโดยเฉพาะมันดีมากเดี๋ยวขอเวลา จิ้มเลือกชุดก่อนจะใส่ชุดไหนในคาบบ่ายดีโอเค แบบสั้นๆนะฮะอันนี้คือ ห้องใหม่ของผมนะครับ ใช่มันก็จะใหญ่กว่าห้องเก่าขึ้นมา ก็ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงเป็นการมินิรีวิวแบบรวดเร็วเนี่ยเพราะเราต้องรีบไปต่อ อันนี้ผมก็จัดไว้คร่าวๆแล้วอันเนี้ยมุมนี้ผมชอบมากเดี๋ยวผมเปิดให้ดู น่ารักกรุบกริบอันเนี้ยชอบมาก แหละแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นแบบ พวก box set อนิเมะแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแบบ DVD ต่างๆนานาอะไรพวกนี้เนาะ ประมาณนี้ที่ผมเลือกไว้แล้วก็ตู้เสื้อผ้าเมื่อกี้ ห้องนั้นแค่นั้นแหละที่ผมจัดไว้เป็นมินิรีวิวที่สั้นมากแล้วก็เดี๋ยวรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเพราะว่าเราต้องเตรียมตัวใน คาบบ่ายนะครับ โอเคทุกคนแล้วก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยละแล้วก็เตรียมตัวที่จะเรียนแล้วเหลือเวลาอีก2นาทีนะครับก็เข้ามา standby รอในคลาสแล้วนะครับ
ยังอยู่ไหมคะ
มาแล้ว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 
อยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เปิดกล้องกันมาดีกว่าค่ะ
วันนี้ไม่มีเรียน
มาคุยว่าเรียนยังไงบ้างวิชานี้
เอาละ
แล้วก็จะมานัดแนะอะไรต่างๆ อันดับแรกคำถาม เมื่อเช้าไปเรียนพละหรือยังคะ เรียนแล้วใช่ไหมคะสนุกไหมคะเขาเรียนยังไงบ้างคะ
เรียนแล้วครับ
เขาเรียนยังไงบ้างคะเบฟ
เขาแค่เหมือนประถมนิเทศเฉยๆฮะแค่มาบอกว่า หลักสูตรการเรียนหรือการเก็บคะแนนมีอะไรบ้างประมาณนั้นครับ
อ่าอ่าแต่เขาบอกว่าเราต้องไปทำอะไรเราต้องไปวิ่งโชว์ป่ะเราต้องไปวิ่งแล้วอัดคลิปป่ะ เอ๊ะมันคือวิชา
มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะมีแบบพวก weight training แล้วก็มีแบบคลิปให้เราไปเรียนตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีทำใบงาน อะไรทำนองนั้นนะฮะ
ว่าเราออกกำลังกายไปเท่าไหร่ใช่ไหม
ก็ใช่ด้วยเห็นคร่าวๆน่าจะมีแบบเหมือนเป็นทำเป็นเซตนะฮะว่าเซตหนึ่งกี่ครั้ง ทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย เท่าที่ดูคร่าวๆ
ดีค่ะดีค่ะนิสิตจะได้สุขภาพดีนะคะในเทอมนี้เพราะว่า เรียนไปด้วยแล้วก็มีออกกำลังกายไปด้วย มันจะแบ่งเป็นสองฝั่งอย่างที่หนูเห็นนะคะถ้าเป็นฝั่ง213เนี่ยเราจะเล่าเรื่องของประวัติศาสตร์จะเป็นส่วนใหญ่เรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของ movement ต่างๆเกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลานะคะพูดถึงดีไซเนอร์ที่มีชื่อเสียงนะคะพูดถึงอีเวนต์พูดถึงเหตุการณ์สำคัญสงครามโลกสงครามเวียดนามสงครามครั้งที่1สงครามครั้งที่2 เศรษฐกิจตกต่ำอะไรอย่างนี้ แล้วก็เรื่องของสไตล์นะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเราเรียนแฟชั่นเนาะ เราเรียนแฟชั่นเราจะต้องรู้ว่าที่มาของสิ่งที่มันปรากฏอยู่ บนตัวหนูหรือในสิ่งที่หนูออกแบบเนี่ย จริงๆมันไม่ได้มีอะไรใหม่นะคะ มันไม่ได้มีอะไรใหม่ เพราะว่ามนุษย์คิดว่าทำอะไรใหม่ตลอดเวลาแต่จริงๆแล้วอะสิ่งใหม่เนี่ยมันโดนดึงออกมาจากสิ่งเก่านะคะ เพราะฉะนั้นเราเลยจะต้องศึกษาในฝั่งของ 213 แล้วพอมาเป็น 211 เนี่ยมันเป็นในเรื่องของกระบวนการและหนูจะใช้กระบวนการยังไงนะคะ methodology อะไรที่ทำให้หนูสามารถออกแบบให้มันมีความแตกต่างกับกว่าคนอื่นนะคะ มีกระบวนการยังไง มี process อย่างไรนะคะ วิชานี้ก็จะเป็นวิชาที่เราจะทำให้เหมือนพยายามเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมอะทำไม สองสิ่งนี้มีหนึ่งสิ่งที่ เป็นตัวเชื่อมกันนั้นคืออะไรใครรู้บ้าง สองรูปนี้หนูเห็นว่าคือสไตล์ของชุดที่เหมือนกันถูกไหมคะหนูเห็นสองชุดเหมือนกันเลย แต่ว่าสองชุดเนี่ยมันมาจากช่วงเวลาไหน โชว์นี้ของใครคะ
Dior by John Galliano
ใช่แล้วค่ะ Christian Dior Haute Couture Fall Winter ปี 2000 นะคะ ของจอห์นเกรียโนในยุคนั้นนะคะ จอห์นเกรียโนเป็นคนที่ไม่ใช้อะไรอย่างเดียวอยู่แล้วค่ะ ในหนึ่งโชว์ชีเยอะนะคะ ชีล้น ชีใช้ทุกอย่างที่ชีนึกได้ แต่ว่าทุกอย่างมีเหตุมีผลทั้งหมดนะคะ นี่คือ preview นะคะ เรียกว่าเป็น preview ละกันของรายวิชาที่ 2 วิชาที่จะ combine ออกมา หนูเข้าใจตรงนี้จาก 213 หนูจะต้องนำมาใช้ออกแบบในรายวิชา 211 นะคะ 211 เพราะฉะนั้นในความเป็น 211 ของหนูทุกคอลเลกชันหนูจะต้องมี reference ทางประวัติศาสตร์อยู่ อาจารย์ไม่ได้บอกนะคะว่าหนูจะต้องย้อนกลับไปทำเสื้อผ้าที่แบบออกมาเป็นในยุคนั้นในทุกนั้น แต่หนูจะทำยังไงให้มี reference ในเรื่องของความเป็นประวัติศาสตร์อยู่ในทุกคอลเลกชัน หนูคิดไหมคะว่าตอนนี้สิ่งที่หนูมองอยู่ไม่ว่าจะเป็น mainstream designer ทุกคนเอง Gucci Givenchy อะไร Balenciaga อะไรต่างๆ เนี่ย หนูคิดว่าเขาใช้ประวัติศาสตร์เขาใช้ history มาในการออกแบบไหมคะ เขาใช้ค่ะ เขาใช้เพราะว่าสิ่งที่เขาทำในตอนนี้ เขาอ้างอิงถึงสิ่งที่เขาเคยทำมาแล้ว หรือดีไซเนอร์คนบางคนเคยทำมาแล้วในอดีตนะคะ ไม่งั้นอยู่ดีกุชชี่จะมา relaunch กระเป๋ารุ่นเดิมๆของเขาตลอดเวลาทำไมปัจจุบันนี้หรือวิตตองเองก็มา relaunch กระเป๋ารุ่นเดิมๆของเขาอยู่ตลอดเวลา นะคะ เพราะฉะนั้นแฟชั่นมันเป็นเรื่องของอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตแล้วก็วนอยู่อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรารู้สไตล์ของ อดีตเนี่ยมันก็เป็น reference หนึ่งนะคะ มันเป็น resource อย่างหนึ่งที่เราเอามาใช้ได้ไม่มีวันจบนะคะ แต่ในการใช้ของเราเนี่ยเราใช้ให้มันเป็นตัวเรา เราต้องสร้างส่วนผสมให้มันเป็นตัวเราเอง นะคะ มีคำถามไหมคะเบฟ ไม่มีนะ
ยังครับ
ยังไม่มีนะคะ เตรียมไปจับคู่จับกลุ่มกันมานะคะ จับคู่จับกลุ่มกันมา แคปหน้าจอไว้ก่อนสิคะว่าวันแรกที่เรียนนี้มีใครมาแบบว่านี่บ้าง 3 2 1 เจ้าไอ้แทนหน้าเปลี่ยนไปหรือเปล่าอ่ะ ตัดผมใหม่
เปล่า อ๋อเปล่าค่ะเก็บผมข้างหลังเฉยๆค่ะ
ผมทรงเดียวกับเบนเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> หมาแตกเหมือนกันด้วยค่ะ อะไร
โอเค
แล้วมาอยู่ข้างกันด้วยนะ เขามาบรีฟวันศุกร์นี้เดี๋ยวพิมพ์ชื่อมา4คนนี้หน่อย ที่เบสบอกอ่ะ
ได้ฮะ
อาจารย์ต้องส่งชื่อให้เขาเขาจะเตรียมของที่ระลึกไว้ให้ก่อนเลย
โอเค
เราที่ไอเข้าซูมนี่คือวันศุกร์นี้เหรอคะ
ใช่เขาสู่มาสู่นี้แต่หนู4คนน่ะหนูต้องไปอยู่ที่พอชที่ตรงหลักสี่หนู4 คนจะเป็นแบบว่า
ของพวกหนูว่ามี
exclusive จริงๆแล้วอ่ะ อาจารย์อยากให้เบฟลองทักเดี๋ยวอาจารย์ส่งไลน์ให้เขาดูถ้าเบฟจะทำคอนเทนต์ก่อนอ่ะ
<laughs> โอเคเลย โอเคทุกคนคลาสในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือวันแรกก็ไม่มีอะไรมาก แค่เหมือนเป็นการปฐมนิเทศแล้วก็บอกรายละเอียดต่างๆนะครับว่า วิชานี้นะครับต้องเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง แล้วก็วิธีแบบเกณฑ์การให้คะแนนต่างๆนะครับ ก็มีประมาณนั้น แล้วก็ไอ้ที่ Exclusive อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือแฟชั่นมศวนะครับ FASHSWU นะครับที่ทำร่วมกับ Porsche นะครับผมเป็นแบรนด์รถนะครับ ที่หลายคนเรียกว่า Porsche นั่นแหละฮะ งั้นเรียก Porsche แล้วกัน ก็คือที่ทำร่วมกับ Porsche นะครับ ก็ในวันศุกร์นี้ที่กำลังจะถึง ก็คือจะมีเหมือนแบบเปิดงานแล้วก็บอกรายละเอียดต่างๆอะไรพวกนี้ผ่านทาง Zoom ในวันศุกร์ แต่ทีเนี้ยทาง ผมอะได้เหมือนแบบได้สิทธิพิเศษ แล้วก็กับเพื่อนอีกบางคนที่อาจารย์ให้ไปหามานะครับ ในการที่แบบเหมือนไปที่ศูนย์โชว์รูมของ Porsche เลยนะครับ เหมือนเป็นตัวแทนนะครับในการแบบเหมือนไปทำถ่าย PR หรืออะไรพวกนี้นะฮะ ประมาณนั้นนะครับผมที่ Porsche Thailand นะครับผมอยู่ที่ น่าจะอยู่ที่ดอนเมืองหลักสี่นะครับประมาณนั้นแต่เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตทางแบบ ทาง Porsche ก่อนนะครับว่าจะไปถ่ายทำไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวถ้าเกิดได้ก็จะมีคลิปในช่องผมแต่ถ้าเกิดไม่มีก็คือไม่มีไม่ได้อนุญาตนะครับผมประมาณนั้นนะฮะใช่ก็วันนี้ก็ มีประมาณเท่านี้แหละไม่มีอะไรมากเหมือนเป็นแบบการปฐมนิเทศเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็บอกรายละเอียดต่างๆประมาณนั้น ทีแรกนึกว่าจะมีเรียนบ้าง ปะปาย ก็ไม่มีเลิกเรียนละบ่ายสอง <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผมก็มีประมาณนั้นอ่ะ ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวไว้เจอกันที่ Porsche แล้วกันนะครับ ใช่กะว่าจะลงคลิปนี้แบบ อีกสักสัปดาห์หนึ่งนะฮะ เพราะว่ามีแผนจะลงคลิปอื่นก่อน แต่พอมันเป็นอย่างนี้ก็ <laughs> คงต้องลงคลิปนี้ก่อนนะครับ ในสัปดาห์นี้นะฮะ หรือไม่งั้นอาจจะลง 2 คลิปใน 1 สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องดูกันอีกทีนะฮะ โอเค ก็ไปแล้วทุกคน เดี๋ยวอาจจะมีถ่ายเพิ่มเติมนะฮะเกี่ยวกับการเรียนแฟชั่นออนไลน์ อาจจะเป็นแบบตอนที่แบบกลางๆเทอมตอนที่เริ่มจะมีงานจริงๆนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ I've got to go see you later เราเจอกันครับ บ๊ายบาย